รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง พี พี วี คุณภาพราคาถูกที่สุดในท้องตลาด วันนี้เฮียนัทจัดรถคันนี้ให้ครับ กับ Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด LTZ ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม รถบ้านเดิมๆ สีดำสวยใสทรงสปอร์ตครับ โอ้โห เปิดราคาเงินสดฟังไม่ผิดนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ โอ้โห แบ่งปันกันไปใช้ครับ รถสวยมากๆเลย ซื้อไปก็คุ้มค่าครับ ตอนเป็นป้ายแดงประมาณล้านห้ากว่าๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้เหลือเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์อยู่ สองแสน กว่ากิโลครับ ย้ำว่าเป็นไมล์แท้ รถสวยจริงครับ รถจอดอยู่นนทบุรี ใครอยู่ใกล้ไกลรีบเลย มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านจองเข้ามาครับเพื่อนๆ ย้ำนะครับ ใครมาช้าอดแน่เลย คันนี้มีจอ Android สุดคุ้มค่าทันสมัยมาให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังสีเบจสวยๆครับ รีบเลยนะฮะ น่าใช้สุดๆ เครื่องเกียร์ระบบไฟดีมากๆครับ ไม่ผิดหวังสำหรับที่นี่นะครับ เพราะแอดมินนะครับ โอ้โหครับ ผลงานการจัดส่งรถทั่วประเทศเหนือใต้ออกตกจัดส่งมาหมดแล้ว รับรองคันนี้เฮียนัทคัดสรรมาให้แล้วกับเพื่อนๆสมาชิก อย่ารอช้ากับรถคุณภาพแบบนี้ราคาถูกที่สุดในตลาดรีบโทรมาด่วน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ